ปลุกมัน มันขี้เกียจนอนตื่นสาย ปลุกมัน ปลุกมัน ลิซซี่ ปลุกมัน เออ เอาไก่ย่างมันมา มันรักของมัน มันรักไก่ย่าง มันเอาของมันมา ขี้เกียจนอนตื่นสาย 8 โมง 9 โมงแล้วมันยังไม่ตื่นอีก ปลุกมัน ปลุกมันเลย ปลุกมันเลย <coughs> ปลุกมัน มันนอนตื่นสาย ปลุกมัน <laughs> ปลุกมัน ขี้เกียจนอนตื่นสาย 8-9 โมงแล้วมันยังไม่ยอมตื่นอยู่ ปลุกมันเลย ปลุกมันเลย ปลุกมันให้ตื่น มันขี้เกียจตื่นสาย ปลุกมัน ปลุกมัน ลิซซี่ ไปปลุกมัน <laughs> จัดการเลย ตื่นสายจัดการมันเลย <laughs> ดูมันปลุก ดูมันปลุก มันข่าวโทรศัพท์อีกแล้วนั่น